สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์บุญกวี นี่ก็เกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวตอนกลางคืนเลย ของผมเองก็กำลังเกี่ยวนะครับ อยู่คนเดียวครับต้องนั่งเฝ้าข้าวกระสอบรอบแรกครับ ใส่สอบนะไม่เยอะนะ กระสอบสามสิบโลนะครับกระสอบสามสิบโล อยู่นู่นก็กำลังเกี่ยวมืดหมดครับ นี่ฝั่งนี้ก็ กำลังเกี่ยวเหมือนกัน นี่กำลัง เอาข้าวลงนะครับ ฝั่งนี้เป็น ดี ซี หกสิบ ตัวนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ รถสิบกว่าปีนะ ถามพี่เข้ามา ถามเจ้าของรถ แต่ระบบ เต็มคันนี้จะเต็มเต็มจริงครับคันนี้ รอบแรกก็ล่อไป เก้าปุ๋ย ก็ ข้าวยังยืนอยู่ครับข้าวยืนข้าวยืนมีน้ำ น้ำพอสมควร แล้วรอให้เขา เสร็จก่อนครับแล้วผมจะลง เราจะเอารถเข้าเข้ามา เอารถเข้ามาเอาข้าว เต็มที่ก็จอดได้แค่ตรงนั้นครับเข้ามานี่ไม่ได้ ติดครับ ดันใส่กันเลย พื้นที่ความยาวเท่ากันครับ อ่าอันนู้นไม่ใช่พี่ชายมาแล้วมั้งนะฝั่งนู้น รถก็เยอะครับไม่มีที่จะเข้าแล้วของผมก็จอดไว้อีกฝั่ง โยกโยกบ่อยนะคันนี้ หกสิบ เกี่ยวนาน้ำนี่ พี่ชายที่เกี่ยวของผมอยู่เขาบอกว่ามันต้อง ใช้เทคนิคหน่อยนะ โยกรถบ่อยก็ไม่ดีนะครับแกว่า มาแล้ว เกี่ยว slope เอาเลยนะครับ ปากคอรถสิบปีครับเดียวคิดดู ยังนิ่มอ่ะ โคตรนิ่มเลย เห็นตะไฟอ่ะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวจะให้ดู มาแล้วครับจะมาเอาข้าวลงตรงนี้ นี่ครับรอบแกลงไปเมื่อกี้เนี่ย ครบรอบเดี๋ยวจะรอดูรอบ หนึ่งรอบมันจะได้ กี่ถุงปุ๋ยนะครับอ่ะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้า โอ้ได้เยอะพอสมควร สองสี่หก ประมาณ เจ็ดแปดปุ๋ยครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน